หลังจากเสร็จงานครับลำช้าง ผูกกับตัน เสร็จก็มานั่ง เฝ้าดู ฟังบุกลุกคุณแม่ กับ น้องออกัสกับ แฟนๆโทรมา ว่าให้ไลฟ์สดให้ดูครับ ก็เลยจะให้ครับเนี่ยครับ อยากดูว่า คล่องตัวแข็งแรง ขนาดไหนนะครับ อยากเอ็น สดๆครับ ก็เลยไล่ให้ดูกันนะครับ เนี่ยครับ ก็สุขภาพ แม่แรกลูกแรกครับ ก็สมบูรณ์แข็งแรงดีครับ กินนมอยู่เรื่อยๆครับนะครับ แม่ก็นำนมเยอะครับ ให้ลูกกินนมดีครับ ครับเล่นอยู่เรื่อยครับเล่นอยู่เรื่อย นะครับ คล่องแคล่วครับสุขภาพแข็งแรงอยู่ครับ วนไปวนมาครับ เนี่ยอยู่แบบนี้ครับแล้วก็นอนครับนอน กินนมแล้วครับ วนไปกินข้างซ้ายอีกแล้วครับ อากาศตอนนี้ pangchangkamala ฝนเพิ่งหยุดตกครับลมค่อนข้างจะแรงครับ นะครับ ลมแรงอากาศค่อนข้างจะหนาวนิดนึงครับ
นมยอตัว ตัวมากว่า
นมมาแล้ว อายุสองวันครับได้สองวันวันนี้ครับคลอดเมื่อวานหกโมงกว่า ตอนเช้าครับ ตอนนี้ก็ได้สองวันแล้วครับได้ การที่จะมีลูกช้าง ได้สักเชือกเป็นของตัวเองไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ เป็น เรื่องที่ยากมากๆครับชีวิตหนึ่งชีวิตเกี่ยวกับช้างครับ เริ่มแรกตั้ง การผสมพันธุ์ครับ ตัวผู้ ผสม อันตรายหรือเปล่า นะครับ ขึ้นตัวเมียแล้ว ทำตัวเมียไม้ แทงตัวเมียไม้หรือว่า จะแทงควานแทงคนครับต้องเซฟอันตรายครับ ตัวเมียแม่พันธุ์ ให้ผสมหรือเปล่า นะครับ ไม่ใช่ว่านอนเกลือกลิ้งดินเป็นตายครับก็หมดสิทธิ์ครับ ผสม ติด ได้ไปแล้วติดหรือไม่ติดครับ สี่เดือนห้าเดือนถึงจะรอพ้นนะครับ ดูออกครับอย่างอย่างเร็วนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ติดก็ต้องมาผสมซ้ำครับกี่ครั้งกี่คราถึงจะติดครับ บางครั้งบางตัวก็ไม่ติดเลยครับบางเชือกก็ไม่ติดเลย ครับ ติดแล้วครับ ตั้งท้องสองปีครับสองปีครับระยะเวลาที่รอคอยครับ ระยะเวลาที่รอคอยครับ น้องชื่อน้องออกัสครับเกิดเดือนสิงหาคมครับ ก็เลยตั้งชื่อ ออกัสครับ สองปีครับระยะเวลาที่รอคอยครับ แล้วก็ ช่วงที่คลอดครับช่วงทำคลอดครับ ต้องมีประสบการณ์จริงๆครับ ต้องมีประสบการณ์จริงๆอย่าคิดว่าท้องแล้ว คุณจะได้ลูกช้างรอดมานะครับ นี่เชือกที่สี่แล้วครับของของ pangchangkamala ของผมครับพ่อพันธุ์เองแม่พันธุ์เองครับ แต่สี่เชือกแล้วครับ น้องออกัสเชือกที่สี่ครับ เนี่ยครับตอนนี้เนี่ยที่ไล่เห็นอยู่ครับ สามเชือกที่ผ่านมาครับ เชือกแรก น้องซิ่งครับคลอดไม่ออกครับ ตายครับตายในท้องครับออกมาก็สิ้นลมหายใจแล้วครับ เชือกที่สองก็ ชบาแก้วครับน้องชบาแก้วตอนนี้ก็สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงครับ เชือกที่สามก็ของน้ำนึ่งครับคลอดก่อนกำหนดครับ ก็ได้สองวันครับ วันที่สองก็ เสียชีวิตครับ ตอนนี้เชือกที่สี่ก็น้องออกัสครับ การทำคลอดครับต้องเข้าใจครับ ไปยุ่งวุ่นวายกับแม่มากเกินนะครับก็ไม่คลอดครับ ครับ ธรรมชาติของช้างก็คือเขาจะรู้จักเขาจะสนิท กัน กับควานเท่านั้นครับแต่เวลาช้างคลอดรู้สึกตื่นเต้นครับ บางคนครับ คนมาหุ้มห้อมล้อมเต็มเสียงดังโวกเวกโวยวายครับแล้วก็ไม่รู้ใครครับทีนี้พบช้างก็เกิดอาละวาดไม่ยอมครับไปมัดเอาหอกเดี๋ยวทื่อก็คือจะไม่มีจิตใจที่จะเบ่งลูกออกมาครับแล้วผลสุดท้ายบางตัวก็นำคำแดงในท้องก็สำลักน้ำคำตายครับนี่คือประสบการณ์ครับนี่เชือกนี้เราทำคลอดกันเงียบๆสามคนครับคือคนที่ เคยเลี้ยงเคยดูเขาแล้วก็เขาสนิทชิดเชื้อครับ สามคนครับข้าออกมาก่อนครับ ใจไม่ดีแล้วครับใจไม่ดีแล้วครับออกมาข้าออกมาครับมาฆ่าอยู่ครับ ก็เลยช่วยกับปี แล้วก็บอลครับพี่ต้อมบอลครับดึงออกมาครับ ดึงออกมาก็ดึงไม่ออกครับพอดึงไม่ออกปุ๊บเนี่ยช้างมันก็เดินเดินไปเดินมาครับก็ เกิดเดี๋ยวดึงออกมา ดึงออกมาปั๊บ ก็รีบ ฉีก เยื่อลูกบอลออกครับก็ มีลมหายใจอยู่ครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ช่วยดึงนะครับมีโอกาสครับมีโอกาสครับสิ้นลมหายใจอีกเชือกครับ นี่คือประสบการณ์ครับ แล้วก็ พังบุกลุกเป็นช้างที่ค่อนข้างจะ จำควานนิดๆครับ ถ้าเกิดว่าไปมัด ไปดึงแล้วก็คนโน้นคนนี้เข้านะครับน่าจะไม่ น่าจะมีปัญหาครับน่าจะคลอดยากครับ ครับพอมันเพราะเพราะฉะนั้นก็เกมบางเกมมันก็เหมือนฟุตบอลนะครับมันอยู่แค่โค้ชมันอยู่แค่การแก้เกมครับว่าทำปลือครับ ให้เราผ่านไปด้วยดีให้เรารักษาประคองเกมไปอย่างสวยงามนะครับรูปแบบรูปแบบ นั่นคือเราชนะแล้วครับ ก็ยังไม่สิ้นยังไม่สุดความปลอดภัยนะครับเนี่ยครับยังไม่ยังไม่ เชื่อแล้วไม่ชะล่าใจครับ ก็ยังคอยดูคอยประคองครับ สายสะดือครับตอนนี้ก็ ยังยังเปียกยัง วันได้สองวันครับก็คอยสังเกตระมัดระวังอยู่ครับ แต่ว่าสุขภาพโดยรวมของน้องก็ แข็งแรงดีครับของแม่ก็ แข็งแรงครับแต่ว่าช่องคลอดจะบวมนิดนึงครับเพราะว่า เพิ่งคลอดลูกครับ ก็ต้องให้กินยารักษากันไปครับ ค่อยเป็นค่อยไปครับ โอเคครับ ไลฟ์สด ตามใจแฟนๆครับสวัสดีครับ